สวัสดีค่ะติงจากช่องติงนี่ชาแน,นลนะคะติงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องติงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติงมาแชร์สูตรการมาร์กหน้าจากผงขมิ้นนะคะเป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งค่ะไว้ให้ไปลองทำมาร์กันดูนะคะผงขมิ้นค่ะเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ด้านความงามแล้วก็ดูแลผิวพรรณทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะลดร,รอยสิวลดจุดด่างดําและก็ยังช่วยทําให้ผิวของเราเปล่งปลัง่งหน้าขาวใสขึ้นด้วยค่ะสูตรนี้ง่ายๆนะคะก็จะมีผงขมิ้นแล้วก็ เจลว่านหางจระเข้นะคะเจลว่านหางจระเข้นะคะอุดมไปด้วยวิตามินทําให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นผิวแรดูกระจ่างใสยอย่างเป็นธรรมชาติค่ะเดี๋ยวเรามาทําครีมมาร์กหน้ากันเลยนะคะเราก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนชาค่ะผงขมิ้นนะคะ ผงขมิ้นใช้แค่ปลายช้อนชาพอค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็คนสูตรมาร์กน้าให้เข้ากันนะคะใช้แค่สองอย่างพอค่ะสูตรนี้ผงขมิ้นแล้วก็เจลา่านหางจระเข้นะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้สูตรมาร์กหน้าจากผงขมิ้นที่ดีสูตรหนึ่งนะคะสูตรนี้นะคะ,ะ,คะมาร์กทิ้งไว้ประมาณ15-20นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะสูตรนี้ช่วยในเรื่องของการทําความสะอาดดูขุมขนช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตาให้หลุดออกไปนะคะทําให้หน้าใสาลดจุดด่างดําแล้วก็ยังรักษาสิวแล้วก็ริ้วรอยได้ดีมากๆเลยค่ะสูตรนี้ที่มาจากผงขมิ้นนะคะเป็นสูตรที่สามารถทําเองได้ง่ายๆไม่ยุ่งยาก แถมยังเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยนะคะไปลองทำสูตรมาร์กหน้าสูตรนี้กันดูนะคะรับรองสาวๆต้องติดใจเลยค่ะนี่นะคะเราก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ15-20นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะนี่นะคะไปลองทำมาร์กกันดูนะคะ ใช้แค่ผงขมิม้นแล้วก็เ,เจลว่านหางจระเข้ค่ะเราก็ซื้อผงขมิม้นมาติดบ้านไว้นะคะใช้ได้นานมากๆเลยค่ะถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามติ่งด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ